สวัสดีครับรายงานสถานการณ์น้ำนะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตอนนี้น้ำก็ริมฝั่งถนนแล้วนะครับจะสังเกตนะ อีกประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ก็จะท่วมถนน แต่ว่าข้างหน้านั้นนะครับ ก็เห็นกลวยสีแดงนะครับ ก็คือน้ำเริ่มข้ามถนนตรงข้างหน้านั่นเอง น้ำท่วมถนนด้านหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์มีความจุอ่างที่ ความจุที่หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ของความจุอ่างนะครับ ซึ่งล้นความจุอ่างไปแล้วนะครับ โดยต่อไปสถานที่ข้างหน้าเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ โดยสถานการณ์วันนี้นะครับ ทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ได้มีการเพิ่มการระบายน้ำนะครับ เป็นสองประตูนะครับ และทุกท่านนะครับยังสามารถติดตามเกี่ยวกับการระบายน้ำของเขื่อนต่างๆนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของเขื่อน ในประเทศไทยได้เลยนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจากการที่น้ำยังไหลลงเขื่อนเป็นปริมาณมากนะครับ น้ำนะครับบริเวณภายในเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับ นะครับ และถ้าหากใครนะครับชอบคลิปแนวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ